สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมฟิล์มช่อง Film Style แล้วนะครับ วันนี้นะครับฟิล์มก็จะมาสอนวิธีการเปิด XMP ของ Mainboard MSI นะครับรุ่น A520 MA Pro นะครับซึ่งวันนี้นะครับหลังจากที่มีน้องนะครับทักมานะครับส่ง message มาบอกว่าอยากให้ทำคลิปสอนเปิด XMP ของ Mainboard ให้หน่อยนะครับหลังจากฟิล์มมีเวลาสักช่วงหนึ่งนะครับฟิล์มก็จะรีบทำให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พอมีเวลาอยู่บ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวิธีการเปิด XMP ของ Mainboard MSI รุ่นนี้นะครับ มีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ไปที่ ฟิล์มเปิดคอมอยู่นะครับฟิล์มก็ไปที่ ฟิล์ม restart ก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับช่วงนี้ พอคอมดับปุ๊บให้เรากด delete ย้ำๆนะครับ เพื่อเข้าสู่ BIOS นะครับ พอเข้ามาสู่ BIOS แล้วนะครับ เราไปที่ OC นะครับ หลังจากนั้นเรามาที่ตัวนี้นะครับ AXMP นะครับ คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็เลือกที่ โปรไฟล์ 1 หรือโปรไฟล์ 2 ก็ได้นะครับฟิล์มเลือกเป็นโปรไฟล์ 2 แล้วกันครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรง DRAM นะครับ ตรงนี้ ให้เราเลือก auto ก็ได้หรือว่าเพื่อนคนไหนนะครับ หรือว่าน้องที่ทักถามมานะครับ ใส่แรม bus เท่าไหร่นะครับ ก็เลือกไปนะครับ หรือว่าเลือกเป็น auto ก็ได้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานในเบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวฟิล์มเลือกเป็น auto แล้วกันครับ ส่วนใครที่แบบ expert แล้วหรือว่ามีความเชี่ยวชาญทางด้านแบบ พวกเซตค่าแรมต่างๆนะครับ ให้ไปที่ Advanced DRAM ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะให้ตั้งค่าพวก TCL TRP หรือ TRAS ตรงนี้นะครับ เราก็เซตเข้าไปนะครับว่าเราจะตั้งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนฟิล์มก็เดี๋ยวเซตเป็น auto ไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเมื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บ ให้เรากดไปที่ F10 นะครับ เพื่อทำการเซฟนะครับ หลังจากนั้นให้กด yes นะครับนี่นะครับ มันก็จะบอกว่าเราทำการ ตรงนี้นะครับ to BIOS setting นะครับ ให้เรากด yes ไปนะครับ หรือว่ากด enter ก็ได้ หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปิด XMP ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับฟิล์มก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฟิล์มช่อง Film Style ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ